ตอบ วันสิ้นโลกจะยังไม่มาถึงจนกระทั่งพวกท่านได้เห็นสิบสัญญาณเหล่านี้ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าว สัญญาณเหล่านี้มีความเกี่ยวข้องกันโดยตรงกับวันสิ้นโลก มีทั้งหมดสิบสัญญาณที่ถูกจัดให้อยู่ในประเภทสัญญาณใหญ่ของวันกิยามะห์ สัญญาณที่หนึ่งคือ ดุคาน ดุคานคือฝุ่นควันหรือหมอกควัน สัญญาณที่สองคือ ดะจาน สัญญาณที่สามคือ ดาบบะห์ คือสัตว์ชั่วร้ายหรืออสุรกายชนิดหนึ่งที่สามารถพูดกับมนุษย์ได้ ซึ่งได้ถูกกล่าวถึงในอัลกุรอาน ซึ่งเป็นหนึ่งในสัญญาณว่าวันกิยามะห์ได้ใกล้เข้ามาเต็มทีแล้ว และเมื่อพระดำรัสเกิดขึ้นแก่พวกเขา เราได้ให้สัตว์ออกมาจากแผ่นดินแก่พวกเขา เพื่อกล่าวแก่พวกเขาว่า แท้จริงปวงมนุษย์นั้นไม่ยอมเชื่อมั่นต่อโองการทั้งหลายของเรา สัญญาณที่สี่คือ พระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันตก โดยปกติแล้ว พระอาทิตย์จะขึ้นทางทิศตะวันออก และตกทางทิศตะวันตก และในวันหนึ่ง วันที่พระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันตกจะมาถึง สัญญาณที่ห้าคือการลงมาของท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลาม บุตรของพระนางมารยัม สัญญาณที่หกคือการมาของยะญูดและมะญูด สัญญาณที่เจ็ด แปด และเก้าคือแผ่นดินไหวอย่างรุนแรงทั้งสาม กล่าวคือจะมีแผ่นดินไหวครั้งใหญ่เกิดขึ้นบนหน้าแผ่นดินทั้งหมดสามครั้ง มันไม่ได้เป็นเพียงแผ่นดินไหวในระดับภูมิภาคเท่านั้น แต่มันจะเป็นแผ่นดินไหวครั้งยิ่งใหญ่ที่ทั้งโลกจะรับรู้ได้ถึงเหตุการณ์นี้ การสั่นสะเทือนของครั้งที่สองและครั้งที่สามนั้นจะรุนแรงกว่าครั้งก่อนหน้ามัน และเหตุการณ์แผ่นดินไหวทั้งสามนี้จะเกิดขึ้นอย่างติดต่อกัน จนผู้คนทั้งโลกจะสามารถรับรู้ได้ถึงแรงเขย่าและการสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวทั้งสามครั้งนี้ สัญญาณที่สิบ สัญญาณสุดท้าย คือจะมีเปลวไฟลุกโชนขนาดมหึมา เปลวไฟนี้จะกระจายออกมาจากแถวๆประเทศเยเมน และจะไล่ต้อนผู้คนให้มุ่งหน้าไปสู่ทุ่งมัชชัร ซึ่งเป็นแผ่นดินแห่งการพิพากษา เปลวไฟนี้จะเป็นสัญญาณสุดท้ายของวันสิ้นโลกที่จะไล่ต้อนผู้คนเพื่อให้ไปรวมตัวกันณทุ่งมัชชัร ในหะดีษหนึ่งกล่าวว่าบรรดาสัญญาณใหญ่เหล่านี้จะเกิดขึ้นโดยติดต่อกัน จนกระทั่งเกือบจะไม่มีห้วงเวลามาแบ่งคั่น มีลักษณะคล้ายกับเส้นลูกปัดที่มีลูกปัดร้อยเรียง เมื่อสายขาด ลูกปัดเม็ดแรกหลุดร่วง ลูกปัดเม็ดที่เหลือก็หลุดร่วงตามกันโดยไม่รอช้า